มาสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีเมนู อ่า เนื้อดิบเนาะ เดี๋ยวผมจะลองกินเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเนาะเป็นตาแซ่บ ผมก็เลยลองเอามากินยามมื้อแลงเบิ่งอ่ะแล้วก็เดี๋ยวปรุงแจ่วปรุงแจ่วเองนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เพี้ยเขาเจ้าแถมจากตลาดแล้วเนาะผมซื้อมาจากตลาดแบบร้อยหนึ่งอะนะเนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อที่เห็นเนี่ยร้อยหนึ่งส่วนเพี้ยเนี่ยเขาเจ้าก็ถุงน้อยๆนะถุงสิบบาท เดี๋ยวลองมาปรุงปรุงแล้วก็กินบ้างนะครับว่ามันจะแซ่บบ่แซ่บมันไม่ได้เรากินบ่มันจะเห็ดบ่เจ้าเห็ดก็เห็นไหมเจ้าเนาะเจ้าเห็ดก็โอ้โหเป็นตากินเป็นตาแซ่บนะครับไอ้อันส่วนมากเนาะผมกลับบ้านผมก็จะ ไปหากินอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านนอก แต่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยซื้อกินปานใดนั้น อันแถวหม้องหม้องผมเฮ็ดงานเนาะบ่รู้ว่าอันเนื้อมันเป็นเนื้ออิหยังเนื้อแบบเนื้องัวอิหยังนะแต่อยู่บ้านเรามันเป็นเนื้องัวเนื้องัวน้อยผมว่ามันก็แซ่บอยู่มันก็กินอีกแบบหนึ่งแต่ช่วงนี้ส่วนมากมันจะเป็นเนื้อแช่เย็น อันนี้ผมได้มาก็เป็นเนื้อแช่เย็นคือกันแหละแจ่วนี่ก็เนี่ยผมผมปรุงเองคนเองนี่แหละโอ้กินกับขวเนาะส่วนผักเราก็มีหลายอย่างนี่เลยมีแต่ผักนอกนะครับแล้วก็มะเขืออันนี้ผมก็กินกับข้าวเลยนะกินเป็นข้าวแลงเลยนะครับถามว่าที่ผมจะกินเบิดบ่กินบ่เบิดดอกนะครับ ผมก็บ่ค่อยบ่ค่อยแบบกินดิบเก่งปานใดแต่ว่าถามว่ากินบ่กินได้บ่กินกินได้ครับ กินได้ แต่ว่าบ่ได้มักกินดิบขนาดนั้นนะครับไม่ก่อนอื่นเราก็จดจาดปาดบึ้มจักหน่อยครับโบกโบกยี่สิบโบกยี่สิบนะครับได้อยู่ครับได้อยู่เป็นฟิวอยู่เป็นฟิวสองสองเศร้าอยู่นะครับเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มเจ้าของปรุงเด้มันจะเป็นประมาณไหนนะครับลองปรุงเองบ่ค่อยปรุงเองหรอกส่วนมากอะไปกินแต่นำเรือนงานเขาเจ้าแถวบ้านนอกเราเนาะแบบว่ามีบุญมีงานจั่งซี้เขาเจ้าก็เฮ็ดสู่กินอะนะผมบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก อืมโอเค รายการอยู่ ก็ ส่วนน้ำจิ้มก็โอเค บ่ได้หยองเจ้าของ แต่ว่าก็อันนั้น เนี่ยครับ <laughs> ผมหั่นเป็นตอนแบบนี้เนาะเรื่องก็สะใจดี มันยังบ่ได้อันนั้น มันได้หยำหลายๆแหน่หน่อย เดี๋ยวกินน้ำข้าวแล้ว จะค่ำมึงดู อืม โอเค มาเดี๋ยวแล้วแป๊บนึง มาลูกไส้มา มา เอามาด้านหลัง
กินได้เหรอ
เดี๋ยวพ่อที่เฮ็ดให้สุกให้ เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้มันสุก ไปข้างหลัง อืม ลูกไส้มา อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม เดี๋ยวพ่อเฮ็ดมันสุกให้ลองลองนั่นเบิ่ง เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้มันสุกให้ลองจิ้มชิมเบิ่งนะ โอ้ย เพราะว่ากินกับข้าวเหนียวนะเนี่ย เอาพ่อไปยัง ได้ทำมากินได้เยอะว่า
อยากลองชิม
ต้องชิมมึงเหรอ อืม อืม อืมจ้ะ มันต้องกินผักครับ เพราะหยัง ตัดรสอ่า ความเลี่ยนหน่อยหน่อย เดี๋ยวทางเราใส่ป่ะ
นิดนึง
กินได้ดอก อยู่ปสี่แล้ว พ่อ พ่ออยู่ปสามพ่อก็กินแล้ว
ขอ
อืม กินมึง
ขออีกนิดขอนิดนึง
เอา เอาออกบ่ เอาออก <laughs> จิ้มได้จิ้มได้ อธิบายนั่งลง
ทำไมมันขมอ่ะ
เอาดีมันก็ขมตัว ดีมันก็ขมตัวเนาะ อืม เป็นไงบ่บ่อร่อยเลยบ่
มันอร่อยแค่เนี้ย
บ่ผ่านบ่ผ่าน เล็กน้อยบ่ผ่านนะครับ ผู้เฒ่าแดกได้อู้บ่แม่นโทษที ผู้เฒ่ากินได้ เด็กน้อยบ่ผ่าน เด็กน้อยเขาเจ้า ธรรมดาเด็กน้อยเขาเป็นอหย่างที่ บ่ได้กินบ่ได้กินสารพิษหลายคือเฮาเนาะเฮาเนี่ยรุ่นเฮาเนี่ยสิกินสารพิษหลาย เด็กน้อยเขาบริสุทธิ์เขาบ่ได้กินสารพิษหลายเนาะ มันก็เลยคนละมุมกัน เฮานี่มันทดลองไปเรื่อย อายุหลายขึ้นก็ทดลองไปเรื่อยๆ มันก็เลยกลายเป็น เป็นอิหยังที่แบบ อ่าจั่งใดล่ะ มันบ่ ข้างนอก คือว่าก็เด็กน้อยเขาเจ้า ผมก็บ่ได้แนะนำให้เด็กน้อยกินดอก มันใหญ่เดี๋ยวมัน พัฒนาการกินของเขาไปเอง เรามาชิมเบิ่งอันนี้มันเป็น เนื้อดิบเนาะ มันก็ ธรรมดาผมก็บ่อยากกินดอกบ่อยากกินหลายดอก แต่ผมก็บ่อยากกินหลาย เนื้อดิบมันก็เป็น เป็นเนื้อที่มัน พร้อมจะมีพิษภัยเนาะ แต่ว่าเรากินแล้วรู้สึกเปิดมุม มองของการกินแค่นั้นเอง ก็เราก็ลุ้นเอาว่ามันผลผล ผลลัพธ์จากกินแล้วเนี่ย มันประมาณใด มันมีความเสี่ยงอยู่การกินดิบเนาะ อืม การที่เราซื้อของซื้อแบบเนี้ยมามากินกัน บางทีจากจากตัวผมเองนะครับ คนอื่นคิดแบบใดก็แล้วแต่ แต่ถามว่าผม ผมมากินให้เบิ่งเออ อืมผักแบบเนี้ยเนาะ บางคนผักนอก แต่ว่าใบบัวบกกับอันนี้มันคนละพันธุ์นะ ผักนอกแล้วมันผักนอกแบบใหญ่ๆแล้วแหละ ผักนอกแท้ๆมันก็สิเวลาเรากินจั่งซี้มันสิขิว ขิวแบบ มีรส อืมอันนี้โอเคใช้ได้ อันนี้ผักนอกนาเรา หากินยากนะครับ กินกับแจ่วกินกับป่นเนี่ยโอเคเลยเนี่ยผักนอกเนี่ย ผักนอกกินกับแจ่วกินกับป่นเนี่ยโอเคเลย ก็ อันนี้ก็ เนาะ ผมก็อยู่แถว สมุทรปราการเนาะ แต่ว่ามีอันผักประเภทนี้กิน ก็โอเค <laughs> ซื้อมาสิบบาทถือว่าบ่แพง ไม่หลายเนาะ บางเที่ยเนาะเราที่ผักแว่นแหม ผักแว่นซื้อมาน้อยๆ เอามาแล้วมีแต่ของที่มัน บ่แม่นยอดนะผักแว่น มีมีคนรู้จักผักแว่นบ่ บ่มียอดเนาะ มีแต่แบบกินบ่ได้อะ ยี่สิบบาทโอ้โหเขามาเฮาเขามาล้างออกแล้วนะโอ้ กินบ่ได้แต่ แต่ว่าผักแว่นมันก็หายากซุมื้อนี้ ที่บ้านผมอ่ะมีผักแว่นเนาะผักแว่นก็ หากินง่าย แต่ว่า ซุมื้อนี้มัน เป็นยุคเครื่องจักร รถทุงรถไถเขาเบิดแล้ว จากที่แบบว่า มีป่าน้ำซึมหมู่เนี่ย ก็กลายเป็น มาเฮ็ด ลงป่ายุงป่ายางหรือว่าป่าเฮ็ดเป็นปลูก อ่านู่นนี่นั่นเบิดแล้ว รถไถเอาไปตำเบิดแล้ว เบิด ผักกาดยงไผ่งามัน มีคนรู้จักผักกาดหญ้าบ่ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมหาผักกาดหญ้ามาเบิ่งครับ ผักกาดหญ้าเนี่ย กินกับซุปหน่อไม้เนาะ ก็แล้วแต่คนมักวะ ผมว่ามันความ ธรรมชาติดีอะผักกาดหญ้า กินไปโม้ไป อิ่มแล้วล่ะครับ เออเดี๋ยวผมว่าสิลองเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งนะ ลองเฮ็ดแบบแหวกแนวจักหน่อยว่ามันสิแซ่บบ่ ผมเสีย ผมมีอุปกรณ์ <laughs> นี่ ลองเผา เผาเนื้อมันดู เผาเยอะตอน ธรรมดาเนาะแต่แค่เฮ็ดมันสุก แล้วก็ เอาแบบเพิ่มๆแล้วกัน ถ้าเจ้าเผาป่าได้เนาะเฮาก็มาเผาเนื้อบ่ได้อยู่บ่ อ้าวมีคนมันออกแล้ว ได้อยู่ เดี๋ยวผมลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ แก๊สเผากัน แบบว่าเอาไปถิ่มใส่ไฟถิ่มใส่ไฟแบบแบบถิ่มทางทานเนาะเพิ่นแบบมันเผาเร็วๆนี่มันสิเป็นไง อารมณ์ใดเนาะ อืม เสียงแก๊สเสียงมันแก๊สจังเลยนะครับ เสียงดังจากปลายแก๊ส อ้าวโอ้โห ควนทวนๆเลย ในกล้องอาจจะไม่เห็น อยู่ประมาณไหนวะ อาหารแรงด่วน ถามว่าแซ่บบ่บ่ครับ <laughs> แต่เห็นมันแบบหึมๆซื่อ ถามว่ากินได้บ่กินได้ ผักเป็นอย่างที่ ขาดบ่ได้ สำหรับคนกินเนื้อ มันต้องกินครับผม มันจะได้รสชาติ จากการกินเนื้อ สังเกตคนที่กินเนื้อ ต้องมีผักแกล้ม เพราะหยัง กินเนื้อล้วนๆนี่บ่ได้ มันจะเป็นมุมใดดอก ต้องลองกินเบิ่ง ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม กิน ให้เบิ่งกินโชว์เบิ่งโม้ไปบ้าง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ